สบายดีสวัสดีพี่น้องเวิร์สฟูสุขคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพอกับสาวหนามอีกแล้วนะพี่น้องเนาะบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องเหมือนฟ้าเหมือนฝนมันนั่งอยู่หน้าบ้านพี่น้องอากาศดีดี ฝนตกเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกแต่ว่ามื้อนี้เป็นครึมๆพี่น้อง ก็ถือว่ามีฝนปุยจักหน่อยพี่น้องอากาศก็ถือว่าดีได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบแปดโมงครึ่งแล้วพี่น้องก็ถือว่าหกโมงครึ่งหกโมงแลงนี่แหละพี่น้อง สาวหนามเองก็ได้อาบน้ำอาบน้ำแล้วพี่น้องมาตาหาหน่อใหม่ เลยยังออกมาอัดคลิปพี่น้องเพราะว่า สาวนามเลยเห็นคลิปพี่น้อง ก็คือมีเล็กหน่อยคนนึงนะพี่น้อง ที่เพิ่นปากเป็นโปโปออกมานะพี่น้องแบบเป็นแบบซีนโปออกมาทางปากนะ ไปว่ากับทีมงานบ่าวเตียงพี่น้องบ่าวเตียงทองพี่น้องก็คือนาสิหูเนาะเพราะว่า บ่าวเตียงแล้วก็เป็นคนดัง ดังอันดับพุ่นแหละในประเทศลาวถามว่าผู้ใดบ่จักบ่าวเตียงก็ถือว่าผู้นั้นบ่ได้ดินโทรศัพท์พี่น้อง เพราะว่าว่าเตียงเนี่ยแล้วก็เป็นคนใจบุญพี่น้องแล้วก็ซอยเรือ คนตกทุกข์ไร้ยากเพราะว่าสิเป็นคนทุกข์คนยากบ่แล้วก็คนที่แบบว่า เพิ่นไปเห็นเวลาคนแบบ เป็น โรคหันโรคนี้หั้นนะพี่น้องแล้วก็สิมักเอาไปรักษาแล้วก็ซอยเรือหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเราก็เป็นคนจิตใจดีร้ายพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้ เล่านะโด่งดังพี่น้อง คือตอนนี้สานามก็ได้เห็นคลิปน้องคนนี้แหละพี่น้องที่เพิ่น ปากยักมันเพิ่นเป็นหยังค่ะพี่น้องแบบเล็กหน่อยนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใหญ่ เล็กหน่อย แต่ว่าหัก จังได๋จะมาเป็นแบบนี้นะพี่น้องเป็นตาอีโตนเล็กหน่อยคนนี้ค่ะนะ เดี๋ยวสนามจะให้เบิ่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตจักหน่อย ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสนามสิคนให้เบิ่ง ที่บ่าวเตียงทองกับทีมงานไหลผ้าน้องคนนั้นข้ามไปประเทศไทยแล้วพี่น้องเพื่อจะไปหาคุณหมอแล้วก็ให้คุณหมอเพิ่น วิจัยเบิ่งว่าสิรักษาได้บ่หรือว่าแนวใดหั้นนะพี่น้อง นี่ตอนนี้บ่าวเตียงทองเพิ่นก็พาข้ามไปประเทศไทยแล้วพี่น้อง น้องเพิ่นก็ปากก็ถือว่าอู้พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งพี่น้องสนามขออนุญาตส่องบ่าวเตียงเด้อแบบว่าปากเพิ่นเป็นหยังหั้นนะพี่น้อง
เนาะ อืมกำลังลงทะเบียนเนาะ มาเลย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  อ่าตัวพี่น้องเลย ป้อนเป็นน้ำมันนั่นแหละ
เพิ่นเอาข้ามไปห้องหมอพี่น้องนะ
ใส่ถุงหิวไปก็ได้ ที่จริงมันใหญ่คนเนาะเอาใหญ่ใหญ่ได้ ไป เปลี่ยนไป
อ่ะพี่น้องสาวนามก็ให้เบิ่งคลิปของบ่าวเตียง เล็กน้อยแล้วพี่น้องเพราะว่าสาวนามเองก็ กำลังเบิ่งหั่นนะพี่น้องป้าแตปากเพิ่นเป็นแนวนี้หั่นนะพี่น้อง ปากน้องเพิ่นเป็นหยังพี่น้องคือแบบว่า แบบว่าโป่งมาเบิดทั้งหูปากหั่นนะพี่น้องแบบเสียนเต็มปากเลย แบบบ่น่าสงสารน้องคนนี้พี่น้องเอ้ยบ่แพ้บ่แพ้กับสาวพิมพ์เลยพี่น้องสาวพิมพ์ก็ยังว่าเพิ่นได้ รักษาแล้วก็ และเอาเนื้องอกเอาซังออกแล้วนะพี่น้องก็ถือว่าเอื้อยเพิ่นก็ยังว่าถือว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะพี่น้องก็ยังมีความอดทนได้อยู่แต่ว่าน้องคนนี้ติพี่น้อง สนามเห็นแต่อู้น่าสงสารเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสนามเองก็มีลูกหั้นนะแบบว่าเล็กน้อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิทรมานส่ำไรพี่น้องเพราะว่า เล็กน้อยมันบ่ฮู้จักแหล้วเนาะพี่น้องแบบว่ามันเจ็บแล้วมันมีแต่ไห้บ่ฮู้ว่ามันสิเจ็บบ่หรือว่า สิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องแบบว่าสนามก็บ่เคยเห็นว่ามันเป็นโรคอีสังกันแท้ จักเขาเอิ้นโรคอีหยังสนามก็บ่จักเด้อพี่น้องแต่ว่าสนามได้เห็นในคลิปแล้วนะ ยังมีอยู่เนาะแบบว่าที่แบบว่าเป็นเนื้อออกมาเต็มหูปากหั้นนะพี่น้องเป็นเนื้อออกมาบ่ฮู้ว่า น้องเพิ่นสิกินข้าวแบบใดหั้นนะ แล้วสิกินน้ำแบบใดเพราะว่าตามสนามได้เบิ่งแล้วเนี่ยมัน แบบว่าคือว่าบ่มีหนทางสิกินข้าวกินน้ำหั้นนะพี่น้อง ก็เลยบ่าวเตียงแล้วก็ทีมงานเพิ่น ไล่ไปเห็นเล็กน้อยคนนี้ แล้วก็เลย พาเล็กน้อยคนนี้พี่น้อง ข้ามไปประเทศไทยเลยพี่น้องข้าม ไปประเทศไทยเลยก็คือไปกรุงเทพไปโรงพยาบาลตามสนามเห็นนี่โรงพยาบาลกรุงเทพเลยได้พี่น้องก็ถือว่าอยู่ในประเทศไทยพู้นแหละ ข้ามไป แล้วก็เห็นอันบ่าวเตียงทองเพิ่นก็เลยถ่ายลงในช่อง YouTube เนาะ แบบว่า ให้หมอเพิ่นวิจัยเบิ่งหั้นนะว่าสิรักษาแนวใด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง มันก็สิยากในจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวน้ำได้เห็นในคลิปที่ทีมงานบ่าวเตียงเพิ่นได้เอาลงหั้นนะพี่น้องสิยากมองว่า พ่อของน้องแล้วก็แม่ของน้องนะบ่มีบัตรสปอร์ตพี่น้องบ่มีบัตรสปอร์ตแล้วก็บ่มี อันแนวยืนยันตัวตนว่าซั่นซะ แล้วก็เฮ็ดบัตรก็เฮ็ดบัตรขาวไปก็คือว่าไปในนักท่องเที่ยวไปก็อยู่หลายสามมื้อหั้นนะพี่น้อง แล้วถ้าว่าได้ ทำการรักษาจังซี่นะพี่น้องมันก็สิยากในหม้องนี้ เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้มี บัตรว่าซั่นซะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ยุ่งยากในแบบนี้แหละพี่น้อง แต่ว่า สาวน้ำเห็นแล้วก็อู้พี่น้องเอ้ยสงสารน้องเพิ่นหลายเนาะจะได้ก็ขอให้ ทีมงานบ่าวเตียงช่วยน้องเพิ่นให้หลายสุดๆเนาะเพราะว่าเล็กน้อยมันก็บ่จักหยังหั้นน่ะบ่มีไผหรอกที่อยากเกิดมาแล้วเป็นโรคแบบนี้ แต่ว่ามันก็ดีกบ่ได้เนาะพี่น้องว่ามันแล้วแต่เวรแต่กรรมว่าซั่นซะ สาวน้ำเองก็ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อู้สาวน้ำแบบ อีโตนว่าซั่นซะพี่น้องแล้วก็ บ่าวเตียงทองนะพี่น้อง แล้วก็เป็นคนจิตใจดีได้พี่น้องเอ้ยเป็นยูทูบเบอร์สองหนึ่งเลยกับว่าไรในประเทศลาวที่ทำการ สายบุญพี่น้องนักซอยเรือ คนทุกข์คนยากหรือว่าคนอีสังหลายๆอย่างนี่ก็ บ่าวเตียงเพิ่นก็ซอยเรือหั้นนะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคน จิตใจดีจิตใจเมตตาหั้นนะพี่น้อง แล้วก็ทีมงานเพิ่นก็หลายคนพี่น้องเอ้ยทีมงานบ่าวเตียงทองหั้นนะสนามเองก็ เบิ่งเราอยู่ได้พี่น้องเบิ่งเราติดตามเราอยู่แบบว่าเราก็ เฮ็ดโดยความเต็มใจอีหลีหั้นนะพี่น้องว่าสิในจอและนอกจอแบบว่าเราก็ทำความดี ไหลดีไอ้ล้อหั้นนะพี่น้องตอนนี้เราก็เป็นคนที่โด่งดังเลยกับว่าไรในบ้านเฮา เป็นยูทูบเบอร์สายบุญในประเทศลาวในตอนนี้เนาะพี่น้องแบบว่า ตามเห็นคลิปหลายๆคลิปว่าซั่นซะ บ่าวเตียงทองเพิ่นก็ซอยเหลือ ในหลายๆหม่องทั่วประเทศลาวด้วยก็ว่าหลายพี่น้องว่าแล้วก็ไปหลายหม่อง ไปหลายหม่องว่าหม่อง แต่ละหม่องนี่เพิ่นก็ไปไกลเลยได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเคสเคสนี้นะ ก็ยังบ่ทันได้การบ่ทันได้บ่ทันได้ รักษาอยู่เนาะพี่น้องน้องคนนี้นะตามสนามได้เห็นบ่าวเตียงทองแล้วพาไปก็ถือว่ายัง จะทำเรื่องยังสิเลินเรื่องแล้วก็ บ่ฮู้ว่าสิ ไหลรักษาบ่พี่น้องแต่ว่าสำหรับสนามคิดว่าถ้าไปถึงมือหมอประเทศไทยแล้วบ่มีทางหรอกว่าสิบ่ได้รักษาเนาะพี่น้องน้องคนนี้ก็ถือว่าโชคดีหลายเนาะพี่น้องเนาะที่อ้ายเตียงทองไหลไปเห็นแล้วก็ไหลไปเจอน้องคนนี้ เพราะว่าน่าจะเป็นบุญของน้องคนนี้แหละพี่น้องเอ้ยน้องคนนี้น่าจะมีบุญแล้วก็เฮ็ดให้ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆคนแนมเห็นแล้วก็เลยพาน้องเพิ่นเขาไปรักษาในประเทศไทยหั้นนะพี่น้องเพราะว่าอยู่โรงหมอประเทศไทยก็ มันก็มีอุปกรณ์ เครื่องใส่แล้วก็มีครบวงจร แล้วก็หมอของไทยหรือว่าคุณหมอคุณแพทย์น่ะก็ถือว่าเก่งหลายพี่น้องเอ้ยเก่งในด้านนี้หลายพี่น้องเพิ่นก็เรียนมาอย่างดีนะเพื่อสิได้มาเป็นหมอเป็นแพทย์ แล้วก็เลยเฮ็ดให้ คนลาวหลายๆคนถ้าว่ามีเคสและใหญ่ๆหรือเคสใดที่มันหนักๆก็มักจะข้ามไปประเทศไทยพี่น้องเพื่อจะไปให้หมอเพิ่นวิจัยเบิ่งแล้วก็ทำการรักษา แต่ว่าคุณหมอของ ประเทศไทยเพิ่นก็รักษาให้ทุกทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็บ่ได้ติว่าเจ้าเป็นชนชาตินั้นเจ้าบ่มีบัตรและเจ้าบ่มีหยังข่อยบ่รักษาให้บ่มีแบบนั้นพี่น้องหมอคนไทยเพิ่นก็เป็นคนใจดีแล้วก็ พร้อมที่สิรักษาให้แล้วก็เพิ่นก็เอาชีวิตคน มาก่อนกลัวเงินค้ำว่าซั่นซะพี่น้องตามสนามได้เห็นในหลายๆเคสหรือว่าหลายๆข่าวที่เพิ่นได้ออกมา ว่าคือเคสสาวพิมพ์กับพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะพี่น้องกับเพิ่นก็ อัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆก็ให้กำลังใจทั้งน้องคนนี้เนาะพี่น้องเนาะน้องคนที่เพิ่นเป็นปาก เนื้องอกออกมาเป็นสีนปงออกมาทางปากนะพี่น้องสนามเองก็มาให้กำลังใจน้องคนนี้แล้วก็ขอให้ทีมงานของบ่าวเตียง ทำให้เต็มที่แล้วก็ น่าจะได้บุญพี่น้องถ้าซอยเล็กหน่อยคนหนึ่ง แบบว่า ได้บุญได้พี่น้องเลยเพราะว่า พ่อแม่เขาก็ถือว่า อัน ค่อนข้างที่จะบ่ค่อยมี ว่าซั่นซะพี่น้องแล้วก็มี ยูทูบเบอร์หลายๆช่องเขาไปเห็นแล้วก็ทำการช่วยเหลือน้องเพิ่นนะพี่น้องก็ถือว่าบุญบุญของน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยที่จะอะไรเขาไปรักษาน้องจะได้หายเจ็บน้องสิได้หายทรมานเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยเด็กน้อยเกิดมาแล้วนะพี่น้องเกิดมาแล้วแต่ว่ามาเจอ โรคแบบนี้นะพี่น้องเฮาก็ต้อง ทำการรักษา แล้วก็ต้องขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนแล้วก็ยูทูบเบอร์สายบุญเนาะที่เมตตาน้องคนนี้นะสนามเองก็อู้น่าน่าสงสารน้องเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเจ็บเพิ่นสิทรมานส่ำใดหั้นนะพี่น้องขนาดว่าเฮาเป็นปากเปื่อยเป็นดีนโพงซื่อๆน่ะเฮายังกินข้าวลำบากแล้วเป็นผู้ใหญ่หั้นนะพี่น้อง ก็ยังว่ากินข้าวกินน้ำยากแล้วก็เทินน้องเพิ่นเป็นแบบ เนื้อออกมาเต็มปากเลยบัดนี้แฮงสิเจ็บแฮงสิทรมานเนาะจังได๋ก็ขอให้ ยูทูบเบอร์สายบุญได้หลายคนก็ไหลบุญได้หลายแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นเด้อพี่น้องตอนนี้น้องเพิ่นก็เขาไปรักษาอยู่ในโรงพยาบาลของประเทศไทยแล้วพี่น้องก็ถือว่า ก็บ่เป็นห่วงปานใดถึงมือหมอแล้วนะพี่น้องจะได้เพิ่นก็น่าสิรักษาให้เต็มที่ให้ดีที่สุดหั้นแหละสนามเองก็ออกมาเว้าในมุมมองสนามเด้อเห็นเห็นน้องเพิ่นแล้วก็อีโตนน้องเพิ่นน่ะสนามก็มาส่งกำลังใจให้น้องเพิ่นให้น้องเพิ่น หายไวๆแล้วก็ดีไวๆจังสิบ่ได้เจ็บได้ปวดหั้นน่ะเนาะจะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องให้กำลังใจน้องคนนี้ในเด้อพี่น้องเคสนี้ก็เป็นเคสที่สองเนาะเคส ที่แบบว่าหนักหั้นนะพี่น้องก็ถือว่าหนักเลยพี่น้องเอ้ยอาการน้องเพิ่นนี่ก็ถือว่า เป็นตาอีโตนหั้นนะพี่น้อง จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องเขามาให้กำลังใจทั้งสาวน้ำแล้วก็ทั้งน้องคนนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องซื้อน้องเสียงน้อง สาวน้ำก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้ก็ถ้าอยากเบิ่งคลิปเต็มหรือว่าอัน คลิป จริงก็เข้าไปเบิ่งในช่องทีมงานบ่าวเตียงได้เด้อพี่น้องเด้อสนามก็ออกมาบอกในมุมมองสาวน้ำนี่แหละจะได้ก็เป็นกำลังใจให้นะพี่น้องสาวน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อบาดนี้พี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวน้ำนี่เด้อพี่น้อง สวัสดี